แม่เคยมาทำตาตั้งแต่สมัยก่อน
ใช
ถูกต้องไหม่แม่
ใช่ใช่ใช่
แล้วแม่กลัวกับการทำกลัวว่ามันจะออกมาไม่สวย
หนีไปเลย
แม่โดนฉีดยาไปแล้ว แล้วแม่ก็หนีกลับบ้านไปแล้วคุณหมอก็ตามมาบอกว่าอาทิตย์ผ่านมาคุณหมอตามมา
กระโดดกลับบ้านไปเลย ใช่
พอทำเสร็จปุ๊บแม่บอกว่ารู้งี้ฉันทำตั้งนานแล้วเพราะสวย่มาก
ใช แล้วดีที่สุดคือทำเสร็จแล้วคุณหมอพาไปวัดต่อบอกคุณหมอหนูไปไม่ได้หนูยังตาอย่างนี้อยู่ที่ไหนได้เหมือนกับกรีดแล้วเนี่ยทำให้เรายังเดินเหินไปไหนมาไหนคุณหมอบอกอย่านอนนะไม่ให้นอนเดินจะได้ไม่บวม
ค่ะ อืม อ่า
น่ารักมากอะค่ะทำให้เรารู้สึกว่าผูกพันแล้วก็ รักคุณหมอเอาอย่างนี้ก็แล้วกันก็ใครอยากสวยนะคะก็มาที่นี่ได้เลยนะคะเพราะที่นี่เป็นอมตะนะคะอมตะคือว่าอาจารย์เนี่ยจะเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างบนใบหน้านะคะเพราะว่าอาจารย์จะ
ค่ะ แม่บอก ค่ะ ใช่ นี่ ต้อง
กันเองมากๆเลยอะค่ะมาแล้วสบายใจเหมือนอยู่บ้าน
อ่าฮะ
ทำที่บ้านแล้วก็เขาบอกว่าทำแล้วหายไวด้วย
วันนี้มาแสดงความยินดีนะคะที่โรงพยาบาลธีรพรเนาะของคุณหมอชลธิศเนาะ
ค่ะ คนชลทิพย์ค่ะ
เนาะแม่เนาะ
<chuckles>
เออ